มันนี่แล้วอะ มันมีไม่มีสามที่มีแต่สองที่นะ
เราถามเขาดูไหมว่ามีที่สำหรับเด็กหรือเปล่า ไม่เด็กอะต้องซื้อตั๋วด้วยหรือเปล่าเราไม่รู้ไง
สกรีน
วันนี้พาน้องนิวตันมาดูหนังนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ดูไหมนะคะ แต่ก็ ลองดูแล้วนะคะ ก็ นี่เลยค่ะ <laughs> บรรยากาศก็คนไม่ค่อยเยอะนะคะ คนมีประมาณนี้นะคะ ไม่ว่างสักที่เลยเหรอ
มันว่างมันว่างสองอ่ะมันไม่ว่างสาม
เราเรียกถามเขาดูไหม
ไม่โดนแล้ว
ไม่สำหรับเด็กอะ
ไม่เด็กก็ต้องนั่งเก้าอี้เหมือนกันเลยเขาจะไปนั่งที่อื่นยังไงล่ะถูกไหม
ก็นั่งบนตักเราไง
นั่งไหวไหมล่ะนั่งไหวเราสองชั่วโมงสามชั่วโมงอ่ะ
ไหวทำไมจะไม่ไหว
เก้าอี้มันไม่ใช่แบบไม่มันไม่ใช่เก้าอี้ใหญ่
เราจะให้เขานั่งอีกที่หนึ่งเขาก็ไม่นั่งหรอก
อ๋อเราก็อยู่ด้านข้างเขาก็อยู่ได้ ปะไม่ได้หรอก
ไม่ไม่มีสำหรับสามที่เลยเหรอ
ใช่เต็มหมดเลยเหลือสองที่สองที่หมดเลย
ไอ้ที่กดหัวใจไว้คือจองแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไง
ใช่เหลือแต่สีน้ำเงินกับสีส้มอ่ะที่ยังจองได้
อ๋อ
แต่เราไม่ได้วางแผนก่อนไง ไม่เป็นไรปะ
ไป อดนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ดู ไม่มีที่ให้นั่ง อืม นี่ จ้าจ้า จ้าจ้า ป้า
อืม
นี่คือทางออกแล้ว เราต้องไปทางนู้น ตอนนี้นะคะก็จะพาน้องนิวตันนะคะ มากินไอศกรีมกินเค้กนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังรออยู่ที่ร้านเนาะ ชื่อร้านอะไรนะพ่อ
After you
After You นะคะ นี่นะคะ ก็กำลังนั่งรอโต๊ะอยู่นะคะ เพราะว่าโต๊ะเต็มเนาะ ระหว่างรอนิวตัน
เอาเอาล่วงไปแล้ว ลงมานี่
ไปแล้วไปแล้วจะวิ่งหนี
นี่ไงโต๊ะนี้พอดี เนี่ย พอดีเลย
อืมดีเลยแหละเพราะว่าโต๊ะนี้เด็กนั่งได้สบายกว่า
ใช่
นี่นะคะ บรรยากาศ ก็ตอนนี้นะคะเข้ามาในร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยนะคะแต่ก็รออยู่นะตอนนี้เราก็มีอ่าจิบชากันนะคะคนละแก้วเล็กๆนะ <laughs> สั่งอะไรไปบ้างก็ไม่รู้นะคะพี่นัทเดินไปสั่งนะคะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามีอะไรมาบ้างนะคะ
เรื่องยิ้มยิ้ม
โฆษณา
จะร้องเหรอ จะร้องเหรอ
ไม่เนาะ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะเดี๋ยวน้องแนนอ่าจะทายอาหารให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าเสียงดังนิดนึงนะคะเดี๋ยวค่อยทายกันใหม่ดีกว่าก็มาแล้วนะคะอย่างหนึ่งนะคะก็พี่นัทก็กำลังจัดการ
ไหลออกหมดเลย <laughs>
รออันต่อไปนะคะว่าจะมาอะไรอีกนะคะ อร่อย
อร่อยชอบแล้ว ชอบไหมครับ
กินแล้วก็จิบน้ำชาหน่อยค่ะ จิบไหม อ่าจิบน้ำชาจิบน้ำชาใช้มือลูกใช้มือจับอ่ะ
อย่ายืนสิลูกเดี๋ยวตก
อ่ะจับ จับเร็ว จับน้ำชาเลย จับเอาสิลูกจับเอาสิ ฮะ จับเอาค่ะ ไม่จับ
ไม่จับ
ขี้เกียจแล้วเมื่อกี้นี่ยังจับดีอยู่เลย อยากกินขนมมากกว่า
ขนมกำลังมาครับ มาแล้วครับ วางเลยครับผม
อืม อืม
ใน มานี่หน่อย
อร่อยจริงๆอ่ะ อันนี้ก็ตักได้ข้างข้างบน ว่าจะถ่ายรูปซะหน่อยไม่ได้ถ่าย ยอย
อร่อยไหมครับ
ไปเร็ว ไป
ไปไหนเล่า
กระเป๋าฉันอยู่ไหน
อยู่ในนี้อยู่ในถุง
เอา ไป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 แล้ว
มาแล้วครับ
ไปไปเขาหลบไปแล้วไปแล้วค่ะ
ไปไหนครับ
บีบไป
ออกทางไหน
เอาทางนี้ก็ใกล้ๆที่เราจอดรถใช่ไหม
ไกลอยู่
ทางนู้นเหรอ
อืม
เอาทางนี้เลยแล้วก็เดินเอานะ ไปเถอะ
ทางนี้เร็วทางนี้มานี้
โอ้ <laughs> ก็ตอนนี้นะคะเราก็ กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ซื้อของให้น้องนิวตันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เลยจะเดินทางกลับแล้ว จอดรถไปทางนู้น พอแล้ว เดี๋ยวค่อยไปปิดบนรถอีก